วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวหน้าหมูชาบู วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวหน้าหมู สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวหน้าหมูชาบู ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเห็นที่เขาแชร์กันใน Facebook นะครับ วันนี้เราจะมาลองทำดูกันว่าจะออกมาหน้าตาน่ากินขนาดไหน ไปดูกันครับ
ครับโดยส่วนประกอบของเราก็มีดังนี้นะครับ มีหอมหัวใหญ่ซอยนะครับ ต้นหอมซอย เห็ดเข็มทอง เนื้อหมูสันนอกสไลด์นะครับ หรือว่า 3 ชั้นสไลด์ หรือแล้วแต่นะครับว่ามีส่วนไหน แล้วก็ซุปชาบูน้ำดำครับทีเด็ดของเรา แล้วก็น้ำเปล่าครับ โดยขั้นตอนของเรานะครับง่ายมาก เราเริ่มด้วยการจะนำซุปชาบูน้ำดำของเรามา ผสมเจือจางกับน้ำนะครับโดยอัตราส่วนเนี่ยก็เอาซะว่าครึ่งๆแล้วกัน แต่ว่าเราก็จะใช้มันนิดนึงก่อน เพราะว่าเราจะไม่ได้ให้น้ำมันนองเจิ่งนะ เราจะให้มันค่อนข้างงวดและแห้งพอดีกันไป เคี่ยวน้ำซุปชาบูของเรากับน้ำเปล่าที่เราผสมลงไปนะครับ ให้คนละลายให้เข้ากัน พอน้ำเริ่มเดือดนะครับ เราก็จะใส่หอมใหญ่ซอยนะครับ 30 กรัม ลงไป คนรอสักแป๊บหนึ่งโดยหอมซอยเนี่ยเราจะให้มันใสขึ้นมานะครับ เพื่อจะเกิดรสชาติหวานเพื่อความหวานของมัน อันนี้ก็จะเป็นในตัวของต้นหอม ก้านมันนี้ก็จะช่วยเรื่องกลิ่น ให้กลิ่นของหอมมันหอมขึ้นมายิ่งหอมยิ่งหวานเข้าอีกครับ แล้วก็พอหอมเริ่มใสนะครับ เราจะใส่เห็ดเข็มทองลงไปนะครับ แล้วก็เราจะตามลงไปด้วยเนื้อสัตว์ ซึ่งเนื้อสัตว์ที่เราใช้นี้ก็เป็นเนื้อหมูสันนอกสไลด์ แล้วก็เป็น3ชั้นสไลด์นั่นเองครับ เพื่อที่จะมาเพิ่มในเรื่องของความมันของไขมันลงไปนิดนึงในตัวข้าวหน้าหมูชาบูของเรา ถ้าเราไปทานที่ร้านพวกเมนูข้าวหน้าต่างๆเนี่ยก็มักจะใช้เป็นหมูส่วนมันส่วน3ชั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพื่อแบบว่ารสชาติเพื่อสีสันหน้าตาเพื่อความอร่อยนั่นเอง เอาจริงๆอะไรที่มันติดมันมันอร่อยหมดแล้วครับ <laughs> โอเค พอเราใส่เนื้อสัตว์ลงไปปุ๊บเราก็เนี่ยจิ้มจิ้มคนๆให้มันโดนน้ำทั้งหมดนั่นแล้วก็ทิ้งไว้รอจนเนื้อสัตว์มันเริ่มสุกนะครับ แล้วก็พอเนื้อสัตว์มันเริ่มสุกแล้วเนี่ยเราก็ โรยต้นหอมลงไป หน่อยนึง รอพักหนึ่งพอน้ำเริ่มงวดปุ๊บเตรียมยกลงมาได้เลย ผมก็จะใส่ต้นหอมลงไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็รอให้น้ำมันงวดลงไปหน่อยหนึ่งนะครับแล้วคราวนี้พอยกลง เราค่อยไปใส่ต้นหอมโรยลงบนชามอีกทีหนึ่งเท่านี้เราก็ตักออกมา ตกแต่งจานจัดเรียงแล้วแต่ความชอบ ในส่วนประกอบต่างๆเนี่ยในเรื่องของเนื้อสัตว์เห็ดเข็มทองหอมซอยอะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับถ้าชอบมากทานมากก็ใส่ถ้าไม่ชอบหรืออยากได้พอเป็นพิธีก็ใส่นิดเดียวพอนะครับผมชอบหอมใหญ่มากก็จะรู้สึกว่ามันทำให้รสชาติมันหวานขึ้นแล้วก็จะใส่เยอะหน่อยนึง แล้วก็โรยต้นหอมลงไปแล้วก็มีไข่ออนเซ็นโรยพริกลงไปนิดนึง รสชาติก็โอ้อร่อยมากอร่อยจริงๆก็คือตัวซุปน้ำดำนี้เนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้นเราเลยต้องนำมาเจือจางละลายน้ำนะครับแล้วก็ มันให้ความรู้สึกที่ใช่อยู่นะใช่อยู่ใครชอบเข้มหน่อยก็ใส่อัตราส่วนให้น้ำซุปมากกว่าตัวน้ำเปล่าที่เติมลงไปเติมไข่ออนเซ็นลงไปเนี่ย ฟินครับแล้วก็อยากให้มีรสเผ็ดนิดนึงนะแบบชาวเราเราก็เหยาะ พริกป่นลงไปเท่านี้ครับอร่อยฟินสามารถทำกินกันได้ง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้ขอฝากเมนู ข้าวหน้าหมูชาบูไว้เพียงเท่านี้ไปลองทำดูได้ง่ายนิดเดียวนะครับ วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ